ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงนะฮะ ก็เดินมาได้สักพัก แต่ว่าไม่หลงละเพราะว่าเมื่อกี้เห็นป้ายมีลูกศรชี้ทางไปโกกอีดก ตอนนี้ได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าครับ หันไปดูหันไปดูช้าๆช้าๆผมมาจากทางฝั่งนี้นะฮะ แล้วก็ลงมาไต่หินลงมานะฮะไต่ลงมานะฮะ ตอนนี้จะข้ามคลองนะครับ ข้ามแม่น้ำ นี่มีน้ำตกสวยมาก มโนอยู่คนเดียวจังหวะนี้ไม่มีใครร่วมมโนด้วย นี่ฮะ ข้ามน้ำตกนะครับ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะต้องขึ้นฝั่งไหนนะฮะ คิดว่าน่าจะต้องฝั่งนี้ เพราะว่าทางมันไปต่อไม่ได้แล้ว มันให้ข้ามน้ำตก นี่ฮะ สวยสวยสวยสุดยอดสุดยอด สุดยอดแต่ไม่รู้ว่าจะกลับได้หรือเปล่าเนี่ย4 กิโลนะครับ4 กิโลกว่าจะถึง แค่นี้ก่อนแล้วกันครับโคตรลื่นเลยบาย